สวัสดีทุกคนที่กำลังชมบันทึกการเดินทางของผม ครั้งนี้ผมเดินทางจากกรุงเทพ มุ่งหน้ามาที่สุราษฎร์ธานี และจังหวัดพังงา ตั้งใจว่าจะมาหาที่แคมปิ้งสัก 2-3 คืน แวะน้ำตกแม่ยาย ที่เลยทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาสกมานิดเดียวครับ เป็นน้ำตกไม่ใหญ่ สังเกตง่ายอยู่ข้างทาง น้ำเย็นสบายดีมากเลยครับ หลังจากนั้นฝนก็เริ่มตก ผมได้แวะไปชมวิวที่หาดปะการัง ซึ่งฝนก็ยังตกอยู่ แต่ผมก็รอจนฝนหยุดตก เพื่อเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้ และหลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางต่อเพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ประภาคารพังงา ซึ่งยังพอมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
20 บาท สวนสนุกแล้วครับ รถลูกเครื่องโชว์ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไหม นอน จบทริป เป็นทริปที่เตรียมเต็นท์มาแล้วไม่ได้นอนเต็นท์เลย แล้วแบบกระหน่ำฝน ฝนไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่คือแบบมันจะกางเต็นท์ไม่ได้อะพื้นเปียกหมดเลย
ผมก็ยังเดินทางต่อมุ่งหน้ามาที่อ่าวพังงา เพื่อหวังว่าจะมีที่ให้แคมปิ้ง และสุดท้ายผมก็ได้ตั้งแคมป์สมใจอยากที่อ่าวโต๊ะหลี ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่หวังจะมีเงินทองและฐานะร่ำรวย ผมคิดแค่เพียงว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้อยู่กับสิ่งที่ชอบ และทำงานไปด้วยอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบันทึกการเดินทางของผม
He would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat.
ตอนนี้จะพาขึ้นไปจุดชมวิว คนดูแลที่นี่เขาบอกว่า 360 องศา ขึ้นทางนี้นะฮะ แต่เราขึ้นมาที่กลางเต็นท์จะต้องเลี้ยวขวา เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ทางเดินขึ้นจะชันหน่อยนะครับ นี่ผมตั้งกล้องระนาบ0 องศา นี่เดินขึ้นมาครับ ว้าว